เอาเลยลูก
เลย
ขึ้นหัวแล้วลูกลงล่างไม่ได้ โอ้ยเหี้ยไป
เดี๋ยวบอกแม็กแม่งดูดิ
แป๊กพอดีเลย
แม็กหัวโต๊ะกูแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่บุ๋มมา
ฮะ
พี่บุ๋ม
ใคร
พี่บุ๋ม
ตามไหม
ต้องวางก่อนแน่นนะ
ตามมา
ฮะ
มานี่ไง
จะตีรถมาเนี่ย
ทำไมไม่ไปนู่นเนี่ย
ฝนตกไปเที่ยวไม่ได้
เอาที่หายแล้ว
มาทั้งหมดเลยป่ะ
ไม่รู้น่าจะหมดหรือมั้ง
มีห้องว่างไหมล่ะ
มีห้องใหญ่อยู่ก็ให้นอนห้องใหญ่ไป
ไม่นี่
บอกค่าจะเข้าประจงประจำก็ อาจจะไม่คืนมั้งค่าประจำ
ทำไม
ก็มาจำแล้วไม่ไปไม่ไปพักไง
อ๋อที่นู่นอ่ะ ก็ไม่คืนอยู่แล้ว
เออ
ก็ตีเสียฟรีอ่ะ
เออเสียฟรี ทิ้งล่มทิ้งล่มแหม